เล่าเลยค่ะ ท้องถิ่นของเรา
ท้องถิ่นของเรา
หอยหลอดบ้านเรา
หอยหลอดบ้านเรา
เช้าวันหนึ่ง
เช้าวันหนึ่ง
มีอะไรคะ
มีหอยหลอด
มีอะไรคะ
มีหอยหลอด
มีอะไรคะเนี่ย
มีชาวประมง
มีชาวประมง ถืออะไรคะ
ถือตะกร้า
ถือตะกร้า ในตะกร้านั้นมีอะไรคะ
มีหอย
มีหอยเลยเหรอ ยังไม่ได้ไปหยอดเลย
มีแป้ง
มีอะไรคะ
มีแป้ง
มีแป้งเอาปะหน้า มีอะไรคะ มีอะไรลูก มีปูนขาว เขาเรียกปูนขาวไหนพูดสิคะ
ปูนขาว
มีปูนขาวเอาไว้ทำไม เอาไปหยอดในรูที่มันมีหอยหลอดอยู่ หอยหลอดมันก็จะทำไมคะ
ลุกขึ้นมา
พุบออกมาลุกขึ้นมา อ๋อ อันนี้หอยหลอดหรือคนคะ อ่ะ หอยหลอดมันก็จะโผล่ขึ้นมา เคยไปหยอดหอยหลอดกันมาเด็กๆอ่ะ
ผมผมเคยไปหนูไม่ได้เคยไป
แล้วเป็นไงบ้าง สนุกนะคะหอยหลอดมันก็จะโผล่ขึ้นมา
หนูได้หนูไม่ได้เคยไป
พอโผล่ขึ้นมาปุ๊บ เราก็เอามือจับขึ้นมาใส่ตะกร้านะคะ หลังจากนั้น
กระป๋อง
อ่ะกระป๋อง โอเค ขอโทษค่ะ ต่อไป อันนี้คือตัวอะไรเนี่ยเด็กๆ ที่ถือทำเป็น
หอย
หอยหลอดใช่ไหมคะ
หอยหลอด
อ่ะ ในท้องทะเลนี้ยังมีสัตว์ทะเลที่มันเป็นพืช สัตว์ประจำจังหวัดสมุทรสงครามอีกหนึ่งอย่าง
ปลาทู
คืออะไรคะ
ปลาทู
ปลาทู ปลาทูมันเป็นยังไง
ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาทูรสชาติมันยังไง
อร่อย
อร่อย อร่อย ไหนพูดสิ
ปลาช่อนอร่อย
เอาเอาปลาทูก่อน
อร่อย
ปลาทูก่อน ปลาทูมีรสชาติยังไงคะ
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย มันเลยนะคะ เป็นพืชเศรษฐ เอ้ย ไม่ใช่เป็นพืช เป็นสัตว์น้ำประจำจังหวัดสมุทรสงคราม และยังมี อะไรเอ่ย
ต้นไม้
ต้นมะพร้าวอะไรคะ
ต้นมะพร้าวแก่
แก่ไหนแก่ในสีอะไร แก่สีอะไร
สีน้ำตาล
อ่า แล้วถ้าอ่อนสีอะไร
สีเขียว
อ่าสีเขียว สีเขียวอ่อนนี่เอาไปทำอะไร
เอาไปทำบุญค่ะทำบุญมะพร้าว
เอาไปทำวุ้นมะพร้าวขนมต่างๆ แล้วก็สีแก่เอาไปทำอะไร
เอาไปเอาไปแกง
แกงอะไรคะ
แกงแกง
แกงกะทิ เอาไปแกงกะทิได้นะคะ นะคะ อ๋อ อันนี้ทะเลดอนหอยหลอดเนี่ยใครเคยไปบ้าง
ผมหนูไม่ได้ไป
อ่า สนุกไหม สนุกไหม
สนุก
สนุก และเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขามีเขามีรายได้จากการหาหอยหลอดแล้วก็หาปลาทูเนี่ย เอาไปขายที่ไหนอ่ะ
ตลาดที่ตลาด
ตลาดที่ไหนอ่ะ ตลาดที่ไหน
ตลาดป่า
ตลาดที่ไหน เอาไปขายตลาดที่ไหนลูก
ตลาด
เขาเรียกตลาดอะไร
ตลาดบน
ตลาดล่มหุบ
ตลาดโลก
ตลาดล่มหุบทางรถไฟรู้จักไหมอ่า ตลาดล่มหุบทางรถไฟรู้จักประกันชัย เคยไปเที่ยวเปล่า
หนู หนูเคยไป
มันเป็นยังไงตลาดล่มหุบ
หนูไม่ได้เคยไปอะค่ะมันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก มันใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มโหฬารเลย
แหมโมและเริ่มโมแล้ว มัน มันเป็นอะไร ทางรถไฟปะ
ใหญ่เหมือนพระอาทิตย์
อ่า ทางรถไฟและมีร่มกลาง แล้วก็แม่ค้าก็จะขายของอยู่ตรงไหน
แล้วแม่แล้วตอนรถไฟมาเขาก็จะเอาร่มผูก
อ่า ใช่ เขาถึงเรียกว่าตลาด เขาเรียกว่าตลาดอะไร
ลมลม
ร่มอะไร
น้ำหก
ลมหุบนะคะ นี่คืออ่าสถานที่ท่องเที่ยวและก็เป็นแหล่งรายได้ของชาวจังหวัดอะไรคะ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนั่นเองอ่ะปรบมือให้หน่อยนะคะตบมือ
ไม่มีกระดูก
เด็กๆมาดูกันชัยเร็ว ดูที่ยังมีลมหายใจอยู่เปล่า ดูที่ยังมีลมหายใจอยู่เปล่า
มีอยู่
ฮะ หายใจอยู่เปล่าลูก สงสัยสงสัยถ้าจะกินไก่เยอะไปหน่อยวันนี้
นี่นะ
<laughs> วันนี้บอกแล้วว่าอย่ากินจุ นอนอืดเป็นหมูเลย เอาตื่นค่ะคุณชาย <laughs> เออ ใช่
จะเดินไปไหน
รำคาญมากเลยเนี่ยรำคาญกันชัยมากเลยเนี่ย เสียงดังอยู่คนเดียว สวัสดีธรรมะสวัสดีกันยังไงเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
Good morning student อ่า แข็งแรงเข้มแข็งดีมาก แสดงว่าวันเสาร์อาทิตย์ไปชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วนะคะ อ่า ต่อไป คุณครูวันนี้คุณครูสอนบทที่เท่าไหร่สารบัญหน้าที่เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้า
อ้าวยี่สิบสี่และยี่สิบห้า ยี่สิบสี่มีเลขอะไรบ้าง
มีสองกับสี่
อ่า ยี่สิบห้ามีเลขอะไรบ้าง
สองกับห้า
อ่า เก่งมากเลย อ้าว สารบัญหน้าที่ยี่สิบสี่พร้อมไม่พร้อม อ้าว พร้อม นิ้วชี้มือขวาพร้อม อ้าว เริ่มเลยค่ะ สารบัญหน้าที่ยี่สิบสี่
หอ อา หอ หา หอ อา หอ หา หางเอกหางหอ อา หอ หา หางโท หาง หางหางหาง หอ อาวอ ขาวหอ อาวอขาวขาวเอกขาวหอ อาวอขาวขาวโท ข้าว ขาวขาวข้าว หอ อา บอหา หอ อาบอหา หางเอกหางหอ อาบอหา หางโทห้าม หางหางห้าม บทที่เจ็ สระอู ปีตัวสะกด อาอี ซออูงอจุง จออูงอจุง ยออูงอดุง สออูงอสู ฟออูงอฝูง รออูกอ งู ฮออูกอฮู ฮออูกอฮู ทออูกอ คู ดออูดอ ดุ บออูดอ ดุ
อ่าบางคนก็อ่านออกถูกต้องบางคนก็ออกมั่วไปตามเพื่อนนะคะเพื่อนดูดก็ดูดเพื่อนผูกก็ผูกอ่านอ่านมั่วมั่วซั่วๆนะคะเอาเริ่มใหม่อ่านตามคุณครูนิ้วชี้ตามเลยค่ะบทที่เจ็ด
บทที่เจ็ด
สระอ
สูระอู
มีตัวสะกด
มีตัวสะกด
พ่อกันชัยอ่านสิเพราะเพราะพ่อกันชัยไม่ได้ดูคอนเสิร์ต เอาใหม่บทที่เจ็ด
บทที่เจ็ด
มีตัวสระอู
สระอู
มีตัวสะกด
มีตัวสะกด
จออูงอจูง
จออูงอจุง
จออูงอจูง
จออูงอจุง
ยออูงอยุง
ยออูงอยุง
สออูงอสูง
สออูงอสูง
ฝออูงอฝูง
ฝออูงอฝู
นิ้วชี้ชี้ตามไปด้วยเราถึงจะรู้พยัญชนะและสระ รออูกอลูก
รออูกอลูก
ฮออูกอฮูก
ฮออูกอฮู
ผออูกอผูก
หออูกอผูก
รอถออูกอถูก
ทออูกอถูก
ดออูดอดูด
ดออูดอดูด
บออูบอบูด
บออูบอบูด
บออูดอบูด
บออูดอบูด
อ่ะ จูงนี่คืออะไรคะจูง
จูงมือ
จูงมือนะคะในอธิบายความหมายของคำว่าจูงก่อนจูง
จูงมือ
จูงมือ
เดี๋ยวลูกเดินชน
อ่าเก่งมากจินตนาการไปไกลจูงหมาได้ไหม
จูงได้
อ่าจูงคนแก่ข้ามถนนได้ไหมคะ
ได้
จูงคุณยายเดินข้ามถนนได้ไหมคะ
ได้
จูงคุณยายมาโรงเรียนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้สิ ก็คุณยายมาโรงเรียนคุณหลานไปทำงานแทนคุณยายไงคะ <laughs> อ้าวต่อไปยุง ยออูงอยุงนี่คือหมายถึงอะไรคะ
นกยูง
นกยูงนกยูงไหนพูดคำว่ายูงดิ
นกยูง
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 แต่ถ้าใครบอกว่านกยุงเนี่ยผิดนะยุงนี่คืออะไรยุงนี่คืออะไร
ที่ยุงกัด
อ่ายุงกัดใช่แล้วยุงนี่คือยุงกัดแต่ถ้ายูงคือนกยูงนะคะ
ยู
อ้าวสออูงอสูงคืออะไร
สูง
อ่าสูงตรงข้ามกับอะไรสูงตรงข้ามกับอะไร